เอามา
สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับ
เลี้ยงเงาๆสิบ่
สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ
เลี้ยงไรเงา
FC น้องอุ๋งอิ๋งครับ มื้อนี้อยู่ฮอดแจ้งครับ เต้ยลา อยู่จนเต้ยลาเลยมื้อนี้ครับ บ้านยางกุด มื้อแลงก็พ้อกันอยู่ศรีสะเกษคือเก่าครับ โดมาแล้ว ใส่เมียบักโด เบิ่งลูกดิงมันห้นเบิ่ง มันสั่น มันสั่น เบิ่ง มันดีใจแฮงบ่ มันสั่น ดีดี ดีดี พ่ออาชิตะเมืองชุมแพ ดีดี
พ่อนั้นแล้วเมาไหม
มื้อนี้ก็ มื้อนี้มื้อหวยออกครับ ให้พ่อแม่พี่น้อง FC สู่ผู้สู่คนหมานๆ ร่ำๆ รวยๆ ครับ ต้อนรับปีใหม่
อยากเห็นคลิปเหรอไป พ่ออันไอ้
โอ้ย มันคล่อง มันคล่องค่ะ มันคล่อง เชือกคล่องจ้า
ผู้ใด
ดีดี ดีดี มันพันขาดีดี
พ่อฮักเมานะ เพิ่นนอน เพิ่นนั่งหลับ
แม่ไปชัยภูมิบ่แม่
คะ ไม่รู้
ไปไหม
ให้แม่เดินสายน้ำนี่ล่ะ
ไป
ยาวเลยแม่นบ่ โอ๊ย
เอาแบบพ่ออาชิตาเลยบ่ <laughs> พ่ออาชิตา
อันนี้ลงบ่ได้เลยแม่นบ่
เชื่อเหมือน
ให้ลง
ได้นะ
มันก็ดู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  ถึงอาหาร ถึงเวลาอาหาร
อ้าว แล้วไปไสนี่คือบ่เห็นแล้วอะ
ผู้ใด พ่ออาชิตาบ่
แม่นไหม
ผู้ใด
พ่อฮัก
สงสัยเพิ่นว่าเพิ่นสิไปตลาดหรือเปล่า หรือเพิ่นหลงทางจ้ะ
ข้าวปุ้นก็บีบแล้ว น้ำยาก็ทำแล้ว ของหวานก็ทำ ให้พระ เดี๋ยวพระ
แบ่งไว้แล้วให้พระ
น้ำยามันไว้แล้ว
ทีมแม่บ้านกำลังเฮ็ด เตรียมกับข้าวครับ มื้อนี้ว่าสิเลี้ยงพระ
ใส่ตะกร้า ใส่ตะกร้า ตะกร้าน้อย เอาใส่อันนี้ไปก่อน
เดี๋ยวเอากันไอ้นั่นหน่อยมาใส่
ได้มาม่ามาลังหนึ่งแหม มันมาใหญ่มาพี่เบิดแล้ว เดี๋ยวต่อไปแล้วสิมาจัดหม่องพระให้ดอก บอกแล้วแหละว่าอาบน้ำก่อน มีสารยังมา
อันนี้ก็ลวกละ
ได้ยังเนี่ยก่อนแม่หน่อย
ไอ้ได้มาได้หลาย
วัน
ฮะ
เอาใส่นี่
ตัว
นี่อันนี้บ่
เอออันนั้นก็ได้
เอาไหวพระนะ
โอ้ยไอ้ท่าย้อนเสียงมันก็เลี้ยวไว้หนาตัว
อัน เครื่องเฮ็ดกาแฟอยู่ไส
บ่เปล่า
แม่แม่ฮัก อันปั่นกาแฟสด
เอ้าไม่รู้อยู่ไหนทั้งกล่องเลย
เออ
เอาให้เอาขึ้นรถพ่อสิตาแล้ว
เอาตัวนั้นดีกว่ามันจังหอม
มันอยู่ไหน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวคือของแปลครับเพื่อนเลย มันคือกันครับ
เออกับแม่กับลูกมัน
เนาะเดี๋ยวแม่กับลูกมันเนาะอันนี้ก็ยูทูบเบอร์เหี่ยวกันยางว่าปากว่าจริงแจ้งไปยาง
ไม่ต้องใช้เสียง
เออซื้อกล่องออกมาบรรยายที่กับไอ้ภาพ
ถ้าให้พ่อแม่พี่น้อง FC เพิ่นเบิ่งให้เพิ่นเบิ่งไว้มีหยังแหน่จังซี่นะ
ให้พูดคนเดียวเราใช้ทุกเครื่องเลยก็ได้
เออนั่นเห็นบ่เราให้เราเป็นอสมเราอาศัยหมู่
ขายบัตรแนวที่12
เออไอ้มาดู
นี่ไงเอาไหม
วันที่ 12มกราครับ บ้านน้องคู่ครับ อย่าลืมอย่าพลาดบัตร 120 บาท
เออนั่นเว้ย
เดี๋ยว เดี๋ยวส่งตา
จะไปได้บันนี้เจ้ากะแล
ตอนนี้ก็ซื้อบัตรล่วงหน้าได้ครับ 100 บาท ทักเพจพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจครับ
เออนั่นเห็นบ่
ทักเข้ามาแล้วก็เดี๋ยวสิส่งหมายเลขบัญชีให้ส่งที่อยู่มากอะสิส่งให้ตามที่อยู่ครับ
เออนั่น
โอ้ยคอยหากุญแจบ่เจอ
บัตรแข็งครับผมเนาะ
โอ้
วันที่ 12 บ้านน้องคู่ครับ บ้านพ่อเอกแม่หน่อยบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ
ค่ะ
อย่าลืมอย่าพลาดครับ
ค่ะ ตามนี้นะคะ จอดไปก่อนเป็นคนขายบัตรเองเอาอ้วนมันตายแล้วมันจะแกงอายเด้
บริแกง
แกงโพดมันหาแนวเอาโอ้ยเหลี่ยมตาแต่ต้องมาเหลี่ยม
อยู่หอดแจ้งน้ำกันเบอร์ทุกคนครับวันนี้
กันนั่นเลย
สอดแจ้งแจ้งสว่างคาตาเลยครับ
ได้เต้นมาห้านอยู่บ่
เต้นโอ้ยเต้นหนาห่านด้วยซ้ำ
โอ๊ยขั้นเหรอหรือเปล่าโลกนี้
เต้นหนา
หาอาบน้ำล้างหน้าเกิน
มีของหวานน้ำครับ อาหารหวานข้าว ขนมจีนป่นปลาทู
ตำน้ำพริกกะปิก่อน ป่นปลาทูใส่แมงจีเตา
ไปใส่เหมือน
นั่งเอาหูข้อ
กาแฟใส่
ยก สารมัน
กาแฟใส่ผงชูรสหาบอก
กาแฟเติมผงชูรสกับห่วย
โอ้ย
เป็นตะนัว
เมาเมาเป็นตะนัวค่ะ
นั่นละนวด
ตกใจนะเมื่อกี้นี่
พี่เรากำลังลังเล
แม่นบ่ล่ะ
เมียนบ่เนาะ
กาแฟใส่ผงชูรสมาดิ
ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC หลายๆด้วยครับ ที่ติดตามช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official ครับ
ไม่มั่นใจแล้วหนึ่ง
พ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจ
ไม่แกกินแล้วตอน
อย่าหาเฮ็ดไปทั่วเด้อเขาสิบอกให้นอกเอา
ก่อนเต้ยลา ฮะลูกผ้าเห็ด
สำหรับบัตร
แต่ตำบักหุ่งก็ยังใจกันรสดีเนาะ
งานวันที่ 12 ครับ สิส่งพร้อมกันทีเดียวครับ กำลังเฮ็ด รวบรวมรายชื่อแล้วก็เฮ็ดเป็นสติกเกอร์แปะ
นัวดิ
ใส่ซอง ตามที่อยู่ครับ แล้วก็สิส่งทีเดียวพร้อมกันเลย
กะว่าสิบ่นอนมันเขา
รับรองว่าได้ทุกคนทันแน่นอนครับ
กินแล้วกินแล้วก็นอนน่ะ อุ้ย
เดี๋ยวเพิ่นสิ
เงินหมด
บางคนเพิ่นสิว่าคือบ่ทันเห็นส่ง
กินแล้วกินแล้วเราหลับ
โอ้ยเจ้าว่ะ
กินแล้วหลับจ้ะ
น่าจะเปิดปีใหม่แล้วครับผมเนาะ
ครับส่งทันแน่นอนครับ
ช่องนั้นไหม
เออ
ช่องนั้นไหม เข้ามุมแล้วก็เงียบ
เมียนเราก็ว่าปากว่าจริงเลยดิ
เว้าผู้เดียวพร้อมเด้
ก็จำเป็นแอบทายนี่เมีย ที่นี่
ไม่ได้ออกไปดู
เออนั่นช่องนั้นก็คืนอีกแล้วช่องนั้นก็คืนอีกแล้ว
แต่ละคนนั่นแหม
อันนี้ก็ยูทูบเบอร์เงียบดิ
ไม่แต่นางก็เริ่ม
นี่นี่มิตรยูทูบเบอร์เงียบ
เหมือนไม่ได้เจอนาน
อย่านะเมื่อคืนนี้
ถึงเดือนละมั้ง
เมื่อคืนนี้ทำข้าวปุ้นเองนะ
ใช่ไหม ใช่คนเดียวจริงไหม ใช่คนเดียวจริง
เฮ็ดกันยาปานี่
โอ้นี่แม่กลัวค่ะพี่น้อง
แต่อันนี้ขันคนเดียว
แต่นี่เป็นคนเดียว โอ้เป็นกำลังใจเลยเนาะแม่
บาวอีสานบาวอีสานกับยาให้กำลังใจ
เออนั่นอ้วน
เพราะว่าลูกสาว
เป็นว่าอ้วนอยู่บ่มีประโยชน์
บ่ได้ว่า บ่ได้ว่าเป็นกำลังใจอยู่
โอ้ติลูกกับใจพี่ติ
ใครมาเม้นบอก
ลูกกับใจวางสั่นแม่
หยุด
อ้วนอยู่เย็นบ่มีประโยชน์
ข่อยนี่น้อยใจเด้คันเอิ้นข่อยอ้วนเนี่ยข่อยน้อยใจแห้งเลย
เฮ้ย
อ้วน อ้วน
เป็นคำที่น่ารักที่สุดในสามโลกแล้ว
ไม่ไปใส่เนี่ย
เนี่ยอ้วนตึง
นั่นขนม อิงขนมโดนัท
เอาไปให้ อันนั้น
เออนั่น
ตามกินซะอุงอิง แม่หยุดการกิน
หยุดกิน กินหลายบ่ได้
อุ้ยไปล้างหน้ามาแล้ว ไปล้างหน้ามาแล้วมา
เตรียมตัวก็สิเพิ่ม
เมื่อคืนเป็นอย่างเงี้ยเมื่อคืน
หยุดไปก่อน
เป็นไงอ๋อเขาจะมา
มันออกแห้งแม่ เมื่อวานนี่จะก่อนเมื่อวานนี่เห็นกินอยู่เงา
บ่ขนมอันนี้มันหวานเด้มันแป้งมันหวานเด้
แม่นแป้งมันนั่นน่ะมันแล้วมันกินเกินปริมาณเด้เวลากินน่ะสี่ก้อนห้าก้อนน่ะมัน
บ่พวก
ไอจ้ะ
ขนมหวานๆขนมอะไร
นั่นละมันหวง
มันกินหลายสูตรใส่บ่ได้เพราะสูตรแล้วสิส่งแก่บ่ได้
กินเนาะ
หิวก็คือกินข้าว
พี่น้องห้ามด้ามาให้แม่รู้เด้อ
หิวก็คือกินข้าวบ่ข้าวนั่นสำคัญที่สุดแม่นบ่แม่ฮักแป้งน่ะก้อนหนึงเท่ากับข้าวสองจาน
ลาเทียงกินมาจังสิ
แป้งก้อนหนึงพอกับข้าวสองจานบ่ไม่หยังดอกขี้ข้านตัดสุดเพชรไหม
แต่อันตันมากกับใจตั้นเบิดกูแตก
แป้งไหนหนึ่งสองสามหมื่นผู้ใดน้องสุดเพชรนั่น
แม่จะซื้อเป็นปีเก่าไปใส่ก่อน
ที่เท่าไหร่
แต่เก่าไปใส่นะ
อันตัดมาใหม่ๆบ่ได้ใส่
ใส่มาแรงนี่แหละตัวเก่า
มันปิ่นหรอกแห้ง
ใส่บ่ได้
ใส่บ่ได้
ตัวเก่าไม่ใส่ได้แต่ตัวไม่ตัดมาไม่ใส่
บ่แม่นวังนึงน่ะนะวังเปิดวงน่ะเนาะแก้มอันอิงจอยเนาะ
จ้ะแม่น
จอยน่ะ
ไปมีนี่มาแล้วไข่ไปที่นี่สูบลูกเดี
แม่น
ไปตัดตอนจ้อย
แม่หน่อยก็เลยว่าให้เพิ่นกินเพิ่มขึ้นอีกหน่อยนึงแต่ว่า
คุณไปคุณมา
เลยเลยบัดนี้กินเลยบัดนี้กินเลยเถิด
ถามว่าได้แล้ว
ไม่กินแค่ขึ้นหน่อยนึงพ่อเอาของมาหยังพี่มันบ่แม่นของตุ๊กตา
เอาเปิดให้หน่อยที่หลังของตุ๊กตาอยู่ใส่น่ะ
กุญแจอยู่ไส
นะฮะได้ตุ๊กตา
ตุ๊กตาเขาจะเอามาให้คุณบอกว่า
ว่าสิคุณขึ้นอีกแค่กิโล2กิโล
ปีที่แล้ว
3 กิโล
ตุ๊กตาตะปีที่แล้ว
อีกหามืออะปีหน้าแล้ว
เอออุ้ยจะเป็นปีหน้า
เออ
ไม่ใช่มันเป็นอีหามือเลยแม่อีกมันอยู่ที่30แล้ว
เอาเหรอ
มืออื่นเอาแม่ดาว
ลงมือลงมือ
อีก5 วันได้กลับออน
เดี๋ยวมันจ่ายมันเร็วกว่าก่อน
ครับ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้กันครับ สวัสดีครับ